แหวนแหวนแอดมิดโรงพยาบาลโพสต์เตือนชะนีที่กินไม่บันยะบันยังดูไว้เป็นอุทาหรณ์ล่าสุดวันที่ 8 มกราคม พิธีกรสาวชื่อดังแหวนแหวนได้โพสต์ภาพตนเองกำลังนอนแอดมิดที่โรงพยาบาลและเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าคุมอาหารงดขนมงดกลูเทนชั่วคราวนะจ๊ะกระเพาะครากอีกแล้วชะนีที่กินไม่บันยะบันยังดูไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจไม่ได้เป็นโควิดนะจ๊ะแต่ท้องอืดรุนแรงและอาเจียนนิดหน่อยนึกว่าติดเชื้อสรุปหมอบอกว่ากินเยอะเกินไปมากช่วงปีใหม่ของที่แพ้ก็ยัดเข้าไปทุกสิ่งกระเพาะขยายเยอะมากแล้วพอกลับมากินเท่าเดิมก็เกิดแก๊สและพวกกรดไหลย้อนออกมาเพราะหูรูดกระเพาะรูดปิดไม่ทันจะขำหรือจะยังไงดีเนี่ยนอกจากนี้พิธีกรสาวชื่อดังแหวนแหวนได้โพสต์ภาพขณะทานโจ๊กที่โรงพยาบาลรวมถึงซองยาจำนวนมากพร้อมเขียนข้อความอีกว่าเอาประสานสายแข็งแอบกินขนมได้กลับโรงพยาบาลน่าตีจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ